สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ นิ้งเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวจริงนะคะ เป็นประมาณ 5 ปีแล้ว ไม่เคยรักษาทางเลือกอื่นหรือทานยาอื่นเลย นอกจากยาที่อาจารย์เอกพันธ์ให้เท่านั้นนะคะ และก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ใคร ที่นำภาพนิ้งที่ไม่สบาย และนำไปลงในโฆษณายาของคุณ กรุณานำรูปออกด้วยนะคะ เพราะนิ้งจะดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ
แม้จะรักษาตัวนะคะ แต่ยังมีภาพอดีตนางเอกในใจของหลายๆคนค่ะ นิ้ง ณิชชยาณัฐนะคะ หรือว่านิ้งกุลสตรีค่ะ ก็ยิ้มสวยหวานแบบนี้ แต่เรื่องที่ต้องออกมาพูดประกาศทางโซเชียลนี่ไม่หวานไปด้วยเลยคุณผู้ชม เพราะว่านานๆทีนะคะ จะเห็นอดีตดาราสาวเนี่ยประกาศเอาเรื่องกับใครค่ะคุณนิ้งเล่าเลยนะคะว่ามีคนนำภาพของตัวเองไปใช้โฆษณาเท็จค่ะ ว่ากินยาตัวนั้นตัวนี้เพื่อรักษาโรค ขณะที่จริงๆแล้วตัวเองมีแพทย์ประจำตัวเพียงคนเดียวนะคะแล้วก็มีโรงพยาบาลประจำที่รักษากันมานาน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรักษาหรือกินยาอื่นๆตามที่ถูกแอบอ้างค่ะ ซึ่งแฟนๆก็ยังโพสต์นะคะแจ้งเบาะแสของโฆษณาปลอมให้คุณนิ้งเขาได้รู้ด้วย คงต้องตามกันอีกทีนะคะว่าจะต้องถึงขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลกันหรือเปล่า ล่าสุดนะคะก็มีภาพไปท่องเที่ยวกับคู่ชีวิตค่ะบินลัดฟ้าไปยุโรปนะคะไปเที่ยวตรงไหนพักตรงไหนก็เหมือนจะพาแฟนคลับไปด้วยกันเลยค่ะเพราะว่ามีคลิปมาให้ดูกันตลอดนะคะซึ่งอดีตนักแสดงดังบอกเลยว่าตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้มา5 ปีแล้วเพราะว่าต้องเข้ารักษาตัวเข้าออกโรงพยาบาลตลอดค่ะแต่เมื่อต้นปีพอไหวนะคะจึงอาศัยจังหวะนี้แหละไปเที่ยวต่างประเทศยาวเกือบเดือนเลยนะคะแต่ก็ต้องทานยาตรงตามเวลาทุกวันล่าสุดยังให้ข้อมูลว่าการรักษาตัวหลักๆคือการตรวจเลือดค่ะเปลี่ยนเลือดเป็นประจำทุก2เดือนเพราะทำคีโมได้ไม่ครบ8ครั้งนะคะเนื่องจากแพ้ยาแล้วก็ยังต้องกินยานะคะเป็น target therapy ค่ะที่เป็นยามุ่งเป้าไปที่ความเฉพาะเจาะจงสูงนะคะในการรักษามะเร็งด้วยซึ่งก็ต้องกินไปตลอดชีวิตตอนนี้ก็ซุบๆไปบ้างนะคะเพราะว่าน้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่นะคะคือคุณนิ้งเนี่ยออกมาอัปเดตอาการป่วยของตัวเองว่าแท้จริงแล้วไม่ได้เป็นโรคไขกระดูกบกพร่องอย่างที่เรารู้มาตลอดค่ะแต่ว่าเธอนั้นเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าลูคีเมียซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้บอกกันตั้งแต่แรกเพราะว่าสามีกลัวอดีตนางเอกจะทำใจไม่ได้ค่ะ ล่าสุดนะคะคุณนิ้งซึ่งมีผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยแสนกว่า follower เลยแล้วก็กลายเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพไปแล้วนะคะมีแฟนๆมาถามเรื่องการรักษาอาการและอาหารที่กินค่ะซึ่งนางเอกสาวนะคะก็มาจะแวะมาตอบเองบ่อยๆแบบใกล้ชิดกับชาวโซเชียลเลยอย่างล่าสุดนะคะมีคนถามถึงผมสีดอกเลาค่ะซึ่งคุณนิ้งก็อธิบายนะคะว่าผมร่วงหนักมากตอนที่รับเคมีบำบัดพอผมขึ้นใหม่ก็เป็นสีขาวแบบนี้เลยตัดสินใจไม่ยอมนะคะเพื่อสุขภาพของตัวเองทั้งที่ในใจก็อยากจะยอมมากซึ่งแฟนๆชมนะคะว่าขนาดผมขาวแบบนี้ยังสวยอยู่เลยแหมสมเป็นอดีตนางเอกนะคะ นอกจากเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพแล้วก็ยังเป็นแผนกให้กำลังใจกันและกันด้วยค่ะ
ตอนนี้ มา 69 นะ สวัสดีค่ะนิ้งนะคะนิ้งเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวจริงนะคะ เป็นประมาณ 5 ปีแล้ว